วันนี้พันและทีมงาน HOMENAYOO พาคุณผู้ชมไปดูโครงการทาวน์โฮมและบ้านแฝดบนทำเลศักยภาพ นั่นก็คือโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมือง พัฒนาโดยบริษัท AP Thailand จำกัดมหาชนค่ะสำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ในซอยเลียบคลองเปรม 5 ค่ะ ในโซนตำบลหลัก 6 อำเภอเมืองปทุมธานี ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมขับรถมาจากถนนพหลโยธินนะคะ ก็มุ่งหน้ามาทางรังสิตได้เลยค่ะ จากนั้นเลี้ยวเข้าถนนพหลโยธิน 87 ขับข้ามสะพานคลองเปรมประชากรแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยเลียบคลองเปรมนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะเชื่อมกับถนนซอยที่ตั้งของโครงการ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับเทศบาลตำบลหลักหกหาได้ไม่ยากค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเมืองเอกและมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยนะคะ ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีหลักหกซึ่งอยู่ห่างจากโครงการไปประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง เชื่อมเข้ากรุงเทพได้ง่าย หรือว่าจะออกไปต่างจังหวัดก็สะดวกค่ะ สำหรับบ้านในโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมืองนะคะ ก็จะมีทั้งทาวน์โฮมและก็บ้านแฝด 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นค่ะจำนวน 235 ยูนิต ตั้งอยู่บนที่ดินทั้งโครงการประมาณ 26 ไร่กว่าๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแบบบ้านในโครงการนี้นะคะเขาออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ ฟังก์ชัน 3-4 ห้องนอน 2-3 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 2.99 ล้านบาท ไปจนถึง 5.59 ล้านบาท มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารคลับเฮาส์ มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง รองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวใหญ่ไปจนถึงครอบครัวขยายทุกเจเนอเรชันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพัดก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมืองแล้วค่ะสำหรับบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่ตั้งโครงการเขาจะเชื่อมไปกับถนนเลียบคลองเปรม 5 แล้วก็จะอยู่ห่างจากถนนเลียบคลองเปรมลึกเข้ามาประมาณ 220 เมตรเท่านั้นเองค่ะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้จะเป็นซุ้มทางเข้าออกนะคะ แยกช่องกันไว้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีรั้วเลื่อนเหล็กอัตโนมัติ แล้วก็ไม้กั้นกระดกไว้ด้วยค่ะการเข้าออกโครงการนะคะ ลูกบ้านเนี่ยจะใช้ระบบคัดสรรค่ะคุณผู้ชม ซึ่งระบบคัดสรรจะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะลูกบ้าน AP เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็สามารถจดจำป้ายทะเบียนรถได้ค่ะ สามารถที่จะเข้าออกได้อัตโนมัติเลย ระบบจะจดจำป้ายทะเบียน แล้วก็มีกล้อง CCTV ติดตั้งให้เพื่อความปลอดภัยที่บริเวณนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะลูกบ้านยังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Smart World นะคะเพื่อใช้งานระบบคัดสรรในการประทับตรารถยนต์ให้กับ visitor เวลาที่มาหา หรือว่าจะเลือกรับแขกก็ได้นะคะ จะไม่รับเวลาที่เราไม่สะดวกอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ รวมไปถึงการเรียกขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะคะ เวลาเร่งด่วนต่างๆ อันนี้ก็ทำได้ค่ะ นอกจากนี้จุดนี้ก็ยังมีพี่ๆรปภ.คอยอำนวยความสะดวกตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ จากซุ้มโครงการเข้ามาทางด้านในนะคะ ส่วนแรกที่เจอเลยอยู่ทางด้านซ้ายมือของพัดตรงนี้นั่นก็คือพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยอาคารคลับเฮาส์นะคะ มีสระว่ายน้ำทางด้านหน้าด้วย แล้วก็มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ ข้อดีของการวางเอาพื้นที่ส่วนกลางไว้บริเวณโซนด้านหน้าเนี่ยก็คือจะไม่ไปปะปนกับพื้นที่อยู่อาศัยของลูกบ้านได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ พื้นที่ส่วนกลางของโครงการก็จะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำอยู่ทางด้านหน้า แล้วก็มีอาคารคลับเฮาส์ชั้นเดียวอยู่ติดติดกันเลยค่ะ จุดเด่นก็คือส่วนกลางของที่นี่จะเปิดบริการ 24 ชั่วโมง เลิกงานมาเมื่อไหร่ดึกแค่ไหนก็มาใช้งานได้ อย่างสระว่ายน้ำนะคะ จะเป็นระบบเกลือขนาดกว้าง 5.1 เมตร ยาว 10.4 เมตร และลึก 1.2 เมตรค่ะ มีสระจากุชี่มานั่งนวดตัวสบายๆได้ นอกจากนี้สระว่ายน้ำจะยกระดับสูงขึ้นมา โดยรอบก็ตกแต่งไปด้วยเสาและผนังเพื่อให้มีลูกเล่นดูทันสมัย แล้วก็มีพื้นที่สวนเล็กๆด้านหน้าด้วย ช่วยพรางสายตาคนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโซนของอาคารคลับเฮาส์นะคะ เป็นชั้นเดียวค่ะ ขนาดพื้นที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็แบ่งได้หลายฟังก์ชันด้วยกันนะคะ อย่างหลักๆเนี่ยห้องตรงกลางจะเป็นห้องฟิตเนสนะคะคุณผู้ชม เขาก็จะมีการวางเป็นเครื่องเล่นออกกำลังกายต่างๆ ไว้ให้หลายชิ้นด้วยกัน ออกกำลังกายไปดูวิวสระไปได้เพลินๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นด้วยนะคะ มานั่งเล่นพักผ่อนชิลๆได้ พร้อมกับห้องนิติบุคคล แล้วก็มีห้องน้ำแยกชายหญิงไว้ให้ครบค่ะ ถัดจากพื้นที่อาคารคลับเฮาส์มาก็จะเป็นสวนสาธารณะค่ะ ยาวไปทางด้านในเลยนะคะสำหรับพื้นที่สวนตรงนี้เนี่ยจะรวมๆอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่กว่าๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางโครงการเขาก็จะมีการปลูกหญ้าลงต้นไม้ใหญ่ รวมไปถึงลงไม้ดอกไม้ประดับเพิ่มความร่มรื่นสบายๆนะคะ มีการจัดวางเป็นพื้นที่นั่งเล่นให้หลายจุดด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีนี่เลยค่ะ Education Playground นะคะ หรือว่าเป็นสนามเด็กเล่นที่เสริมพัฒนาการของเด็ก มีการบุพื้นเป็นยางไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะกันกระแทกนั่นเอง บ้านไหนมีเด็กๆนะคะ ก็พามาเล่นที่นี่ได้ หรือว่าใครอยากจะวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะคะ ก็มาวิ่งได้ที่สวนนี้เลย รวมไปถึงบริเวณด้านหลังของอาคารคลับเฮาส์เนี่ยก็จะมีส่วนของ jogging track ไว้ให้ด้วย จัดเก็บค่าส่วนกลางนะคะ โครงการนี้อยู่ที่ 55 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ที่ดินของโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมืองนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 26 ไร่กว่าๆ ซึ่งก็เป็นขนาดผืนที่ดินค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีทั้งทาวน์โฮมแล้วก็มีบ้านแฝดค่ะ ก็จะมีการแบ่งโซนบ้านซ้ายขวาค่ะ คุณผู้ชม ส่วนตรงกลางเนี่ยจะมีการคั่นด้วยถนนเมนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 12 เมตร ส่วนถนนซอยย่อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 เมตรค่ะ
บ้านในโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมือง มีทั้งบ้านแฝดและทาวน์โฮมซึ่งเป็นแบบใหม่ค่ะ รวมทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แบบแรกคือวิวิดทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5.5 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 17.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 107 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 1 ห้องนอนใหญ่ 2 ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน ราคาเริ่มต้น 2.99 ล้านบาท ต่อมาคือเจเน็ตบ้านแฝด 2 ชั้น หน้ากว้าง 9.4 เมตร ที่ดินเริ่มต้นประมาณ 35 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 146 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน ราคาเริ่มต้น 5.59 ล้านบาท และแบบที่ 3 แบบเชน บ้านแฝด 2 ชั้น หน้ากว้าง 11.4 เมตร ที่ดินเริ่มต้นประมาณ 35 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 143 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน ราคาเริ่มต้น 5.59 ล้านบาท
บ้านทาวน์โฮมในโครงการนี้นะคะจะก่อสร้างด้วยระบบ Precast ได้ความแข็งแรง ส่วนบ้านแฝดจะเป็นการก่อฉาบด้วยอิฐมวลเบาตามมาตรฐาน และจะวางตำแหน่งหันหน้าไปทางเหนือใต้ทำให้ไม่โดนแดดร้อนจนเกินไปค่ะ นอกจากนี้บ้านแต่ละแบบนะคะ ก็ยังมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ตามความต้องการ เหมาะกับงบประมาณ หรือว่าจำนวนสมาชิกในครอบครัวได้ ปัจจุบันโครงการกำลังก่อสร้างกำหนดการสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดในปี 2566 ค่ะ
บ้านตัวอย่างที่จะพาเข้าไปชมวันนี้นะคะ ก็คือแบบวิวิดค่ะ ทาวน์โฮม 2 ชั้นรูปแบบใหม่ หน้ากว้าง 5.5 เมตร พื้นที่ใช้สอย 107 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 1 ห้องนอนใหญ่ 2 ห้องอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ พร้อม 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน ราคาเริ่มต้นของแบบบ้านนี้อยู่ที่ 2.99 ล้านบาท
มาดูในส่วนของบริเวณหน้าบ้านกันก่อนนะคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านจริงบ้านมาตรฐานที่ได้เนี่ยจะได้ในส่วนของรั้วนะคะ เป็นรั้วเหล็กสีดำบานพับ 2 ตอน ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานค่ะ แล้วก็ถัดเข้าไปจะเป็นพื้นที่ของลานจอดรถ จอดได้ 2 คันเป็นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ จะไม่ได้เหมือนกับบ้านตัวอย่างแบบนี้นะ แต่ต่อไปเราจะพามาดูในส่วนของประตูทางเข้ากันนะคะ ส่วนบริเวณประตูทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ powder coat กรอบอลูมิเนียมสีเทาดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ใครที่อยากจะเพิ่มความปลอดภัยหรือว่าความสะดวกสบายในการเปิดปิดเข้าออกบ้านก็ติด digital door lock ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพัดพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกัน ค่ะและต่อไปนะคะก็จะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศข้างในบ้านชั้นล่างกันค่ะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศของบ้านหลังนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งสว่างมากๆนะคะ เพราะต้องบอกก่อนว่าเป็นบ้านแปลงมุม ดังนั้นเนี่ยก็จะได้ช่องแสงมาทางด้านข้างด้วยค่ะ แต่ถึงจะไม่ใช่บ้านแปลงมุมนะคะ ยังไงก็จะได้แสงสว่างเข้ามาจากประตูด้านหน้าบ้านแล้วก็ทางด้านหลังด้วยนั่นเองทำให้บรรยากาศชั้นนี้ค่อนข้างโปร่งโล่งสบายเลยค่ะ วัสดุพื้นนะคะก็จะเป็นพื้นกระเบื้อง ส่วนความสูงจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ 2.8 เมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานในส่วนแรกกันเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ จัดเป็นมุมรับแขกแบบนี้ก็ได้ สามารถหาโซฟายาวๆมาวางไว้นะคะ เพิ่มเป็นเก้าอี้ armchair ไว้มุมนี้ก็โอเคเลย ส่วนบริเวณตรงกลางก็วางเป็นโต๊ะกลางแบบนี้ได้นั่นเองค่ะ มุมตรงข้ามกันนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางทีวีนะคะ ซึ่งเราก็แนะนำว่าเป็นแบบทีวีแขวนเนี่ยก็กำลังดีนะคะ ช่วยประหยัดพื้นที่ด้วย หรือว่าจะเสริมด้วยชั้นวางทีวีแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ ด้านข้างอาจจะวางหาเป็นชั้นวางของตกแต่งน่ารักน่ารักมาวางไว้ก็โอเคเลยนะคะ ส่วนบริเวณมุมด้านข้างใต้บันไดเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่เก็บของนั่นเองค่ะ เราสามารถเก็บของต่างๆไว้ที่บริเวณนี้ได้ ส่วนระยะดูทีวีนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่าๆถึง 3 เมตร ก็ถือว่าเป็นระยะที่กำลังโอเคเลยค่ะ ฟังก์ชันภายในบ้านนี้นะคะ จะเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างพื้นที่ถัดๆกันนะคะ มุมนี้เนี่ยก็ออกแบบมาเป็นพื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ หาโต๊ะรับประทานอาหารยาวๆแบบนี้มาวางไว้ได้นะคะ สัก 4 ที่นั่งหรือว่า 6 ที่นั่งก็กำลังดีค่ะคุณผู้ชม ส่วนบ้านหลังนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นแปลงมุมเนาะ ดังนั้นเนี่ยด้านข้างก็จะได้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ เปิดไปก็จะเจอสวนนั่นเองค่ะและอีกมุมนึงนะคะ ทางด้านหลังนี่บริเวณนี้ยังมีพื้นที่เหลือพอประมาณนะคะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะหาเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ หรือว่าเป็น pantry เล็กๆเนี่ยมาจัดวางไว้ตรงนี้ได้ เผื่อว่าใครที่ไม่ได้ทำอาหารหนักมากนะคะ ก็อาจจะเอาไว้วางเตาไมโครเวฟ เตาไฟฟ้า หรือว่าเป็นเครื่องดริปกาแฟทำอาหารเบาๆที่มุมนี้ได้กำลังดีเลยค่ะ ส่วนมุมตรงข้ามกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ โดยวัสดุพื้นเนี่ยจะใช้เป็นพื้นเซรามิกนั่นเองค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมีการแบ่งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียก นั่นก็คือมีส่วนของพื้นที่อาบน้ำมาให้ด้วย สุขภัณฑ์ครบครันตามมาตรฐานเลยนะคะ ก็จะมีทั้งอ่างล้างมือล้างหน้านะคะ มีกระจก มีโถสุขภัณฑ์ สายฉีดชำระที่ใส่กระดาษชำระนะคะ โดยสุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็นของแบรนด์คอตโต้หรือว่าเทียบเท่านั่นเอง นอกจากนี้ในส่วนของพื้นที่อาบน้ำนะคะ ก็จะมีการติดตั้งเป็นฝักบัวมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีช่องวางของเล็กๆไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะ ที่เป็นห้องน้ำเนี่ยบริเวณนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งที่เราสามารถเปิดออกไปนะคะ เพื่อระบายอากาศระบายความชื้นได้อีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะทำครัวจริงจังอยากได้ห้องครัวปิดนะคะ ทางโครงการเขาก็มีการเตรียมพื้นที่ซักล้างข้างหลังเอาไว้ให้ค่ะ ซึ่งก็จะเทเป็นพื้นคอนกรีตให้นะคะ แล้วก็ระยะระหว่างหลังบ้านไปจนถึงรั้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรค่ะคุณผู้ชม เราก็สามารถติดตั้งเป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L แบบนี้ได้นะคะ ติดเป็นตู้เก็บของ built-in ใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้ไอเดียนะคะ แบบบ้านตัวอย่างอย่างเงี้ยก็ได้นะ คือเขามีการเจาะเป็นช่องเปิดแบบนี้นะคะ มานั่งดื่มกาแฟเบาๆเก๋ๆตรงนี้ได้ค่ะ ต่อไปมาดูส่วนของบันไดกันนะคะ ทางโครงการเขาจะวางเอาตำแหน่งบันไดเนี่ยไว้ตรงบริเวณด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ปะผิวด้วยไม้นั่นเอง แล้วก็มีการติดตั้งเป็นราวจับมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มี2ชั้นพักค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กัน ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของบ้านนะคะสำหรับชั้นนี้เขาจะเปลี่ยนวัสดุพื้นนะคะ เป็นลามิเนตสำเร็จรูปค่ะคุณผู้ชมสำหรับตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ยเขาจะเป็นห้องนอนใหญ่ 1 ห้อง แล้วก็ทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์อีก 2 ห้อง ซึ่งก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้เหมือนกันนะคะ ส่วนบริเวณตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้งานร่วมกัน แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่สมาชิกในบ้านรีบๆเนาะมีหลายคนแบบนี้ก็อาจจะสลับกันไปใช้ห้องน้ำข้างล่างได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ ก็จะมีการแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกค่ะ ส่วนวัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็สเปคเหมือนห้องข้างล่างเลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าห้องน้ำนี้เนี่ยจะได้เป็นกระจกฝ้าด้านบนบริเวณที่อาบน้ำนะคะ สามารถรับแสงสว่างเข้ามาได้ค่ะ บวกกับการที่มีช่องระบายอากาศนะคะ บริเวณด้านข้างด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้ห้องน้ำนี้สว่างนะคะทำให้ห้องนี้ไม่มืดทึบจนเกินไปค่ะ ห้องนอนใหญ่ที่อยู่โซนหน้าบ้านนะคะ ห้องนี้เนี่ยความกว้างก็จะเท่ากับหน้ากว้างของตัวบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ ตรงกลางเนี่ยเราวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างเตียง หาโต๊ะเล็กๆมาวางได้ หรือว่าเก้าอี้ไว้นั่งเล่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ บริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่รับแสงสว่างเข้ามาได้เต็มที่นะคะ ส่วนบริเวณมุมปลายเตียงค่ะ มุมนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็ดีไซน์ออกแบบพื้นที่ตรงนี้ไว้สำหรับทำเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เราอาจจะบิวตู้แบบสูงๆแบบนี้ เก็บของเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะคะ รวมไปถึงมุมนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าปรับเป็นโต๊ะทำงานก็ตามสะดวกได้เลยค่ะ ส่วนอีก 2 ห้องทางด้านหลังนะคะ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยน 2 ห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนเล็กสำหรับลูกๆได้ค่ะ วางเตียงขนาดสัก 3 ฟุตกำลังดีนะคะ เสริมด้วยเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กๆก็โอเคนะคะ จริงๆแล้วขนาดของทั้ง 2 ห้องนี้ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก หรือถ้าใครอยากปรับเปลี่ยนนะคะ ยกตัวอย่างห้องนี้ทำเป็นห้องทำงานนะคะ ห้องดูหนังส่วนตัวเอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนก็ได้เช่นกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบ้านตัวอย่างในโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมืองค่ะ ส่วนสรุปจะเป็นยังไงนั้นตามพัดไปฟังกันเลยค่ะ โครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมืองนะคะ ก็ตั้งอยู่ในทำเลที่สามารถเชื่อมโยงไปยังถนนเส้นสำคัญได้หลายสายเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นถนนวิภาวดี ถนนพหลโยธินนะคะ ส่วนใครที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพอย่างสะดวกสบายง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน ตอนนี้เขาก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงเปิดให้บริการแล้ว ที่ใกล้กับโครงการมากที่สุดก็คือสถานีหลัก 6 ค่ะ ขับรถไปไม่ถึง 10 นาทีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเชื่อมโยงค่ะ ไปยังถนนรังสิตปทุมธานี และก็รังสิตนครนายกได้อีกด้วยค่ะ โครงการนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานในโซนกรุงเทพรวมถึงในโซนปทุมธานีค่ะ ใกล้สถานที่สำคัญหลายแห่งเลย ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์พาร์ค สเปล แมคโครรังสิต Zeer รังสิต มหาวิทยาลัยรังสิต สนามบินนานาชาติดอนเมือง รวมถึงโรงเรียน โรงพยาบาล และสถานที่ราชการอีกหลายแห่งค่ะ มาพูดถึงตัวโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมืองกันบ้างนะคะคุณผู้ชม โครงการนี้เขาก็มีจุดเด่นในเรื่องของบรรยากาศที่เงียบสงบเป็นส่วนตัวค่ะ ถ้าเราไปเทียบกับโซนที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ อย่างโซนศรีสมานหรือว่าสงประภา โซนนั้นเขาก็จะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะคึกคักมากกว่า แต่โซนนี้คนไม่ค่อยพลุกพล่านมากนักค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว ส่วนบรรยากาศข้างในโครงการนะคะเขาก็จัดออกมาเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเลยนะคะ อีกหนึ่งจุดเด่นนั่นก็คือเรื่องของพื้นที่คลับเฮาส์ค่ะ พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาจะเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลย ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านที่แตกต่างกันนะคะ มีสวนให้ได้ใช้งานพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ ใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว และก็ยังมีการแยกโซนพื้นที่อยู่อาศัย และพื้นที่ส่วนกลางออกจากกันอย่างเป็นสัดส่วนอีกด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวบ้านนะคะในโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมืองค่ะ ทาง AP เนี่ยเขาออกแบบตัวบ้านนะคะมาใหม่เลย 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ มีทั้งทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 107 ตารางเมตร ไปจนถึง 146 ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชม ก็ออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นเรียบหรู ฟังก์ชันครบ รองรับการใช้งานของครอบครัวเล็กไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2.99 ล้านบาท ไปจนถึง 5.59 ล้านบาทค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสูงสุด 500,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน และฟรีเครื่องปรับอากาศค่ะ หากคุณผู้ชมคนไหนสนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 1623 นะคะ หรือว่าจะมาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างที่โครงการจริงก็ได้ค่ะ เปิดทำการทุกวันเลย ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกาค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือโครงการ Pleno วิภาวดี-ดอนเมืองค่ะ หากคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Home น่าอยู่ Channel ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรีวิวฉบับเต็มรวมไปถึงข่าวสารในแวดวงอสังหามาอัปเดตด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็คลิกเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO.com ค่ะ หรือว่าจะติดตามทาง Facebook Fanpage HOMENAYOO.fc ก็ได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ